สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ อยู่กับช่องชายหล่าครับ นี่พามาเบิ่งปาล์มสูงนะครับผม อาชีพปาล์มเนาะครับ ก็ต้องมาเบิ่งปาล์มเนาะครับ รอบนี้ก็ตัดแต่งแล้วครับผม ทลายก็พองามๆ ครับ บ่ถือกับใหญ่แฮงครับ พอดีแบกครับ ใส่เหล็กนะครับ นะครับ เหล็กผมครับ ขึ้นใส่ปิกอัพครับผม มีอยู่ประมาณนี้ครับ ลายครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงลมมันแฮงนะครับผม แต่ว่าถ้าคนตัดนี่ตัดลำบากครับ ปาล์มสูงครับ ลมลักษณะจั่งซี้ก็เฮ็ดยากเนาะครับ แต่ก็คุ้มค่าจ้างเนาะครับ ก็อันนี้ก็ตัน เพิ่นให้ตัน 1,700 เนาะครับ ขนาดนี้ครับ รอบนี้ตัดแต่งแล้วครับ ฝั่งนี้ครับ แปลนสะอาดดีครับ ถ่ารถนะครับผม ใส่เหล็กอยู่ประมาณ ความยาวอยู่ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยครับ ประมาณเทียมสะดือเนี่ยครับ เหล็กเนี่ยครับ นี่ทลายนะครับ สิแล่นตามผาดจั่งซี้แหละครับเนี่ย รถลงมาแล่น แล่นจั่งซี้ครับ นี่ครับผม นี่ ไปตามผาดนะครับ ผมเฮ็ดเล่นได้ทุกผาดครับ มันสะดวกสบายนะครับผม เป็นลายนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เที่ยวท้ายรอบที่แล้วยังหกอยู่ครับ เพราะว่ารอบนี้ก็ตัดแต่งแล้วครับ ตัดแต่งก็ดูดีขึ้นครับ ตัดแต่งใส่ปุ๋ยก็ปีหน้าก็ลายใหญ่ลายหยังก็เก่าครับผม ลายใหญ่ลายโดดก็เก่า ก็ถ่ารถอยู่ครับ ว่างๆ ครับผม ก็เลยถ่ายให้เบิ่งครับ ลมก็แฮงนะครับผม บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ ว่าสิแบกให้เบิ่งครับ